คิดได้แต่ทำไม่ได้ มีหลายๆท่านนะคะ อาจจะเป็นคล้ายๆกันกับผู้บรรยายก็คือเป็นพวกที่คิดได้แต่ทำไม่ได้ และรู้ตัวเอง พอรู้ตัวเองก็พยายามที่จะหาวิธีการนะคะ หนทางที่จะไปยังหนทางที่ทำได้และสำเร็จให้ได้นะคะ ไม่ยอมที่จะหยุดนิ่ง เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเพราะอะไรความลับของการคิดได้แต่ทำไม่ได้ข้อหนึ่งเลย เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเราอยากไม่จริง อยากไม่จริงถึงทำไม่ได้ คือคิดได้ว่า จะเป็นอย่างนั้น จะเป็นอย่างนี้ จะประสบความสำเร็จแบบนั้นแบบนี้ ต้องทำไปอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าไม่ทำ คือคิดได้ แต่ว่าไม่ลงมือทำนะคะ ก็คือเพราะไม่ได้อยากที่จะเป็น อยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากที่จะหุ่นดีอย่างนั้นจริงๆ คือรู้วิธีการแต่ไม่ลงมือทำ ข้อสองก็คือ มีความเครียด มีความกังวล แล้วก็ย้ำคิดย้ำทำตลอดเวลา กับเรื่องเก่าๆ เก็บเรื่องเดิมๆนะคะ ความเจ็บช้ำเดิมๆ ความผิดหวัง ความล้มเหลว ในอดีต กลับมาคิดอยู่ในหัว อยู่นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ไปต่อไม่ได้ ไม่มีสมาธิ จะต้องเวลาที่เราจะทำอะไรก็จะต้องจดจ่อและมีสมาธิกับมัน ผู้บรรยายเคยเป็นมาก่อนค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ใช่ผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด เพราะแต่ละคนความสำเร็จไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน ใน ในแบบรูปแบบของความสำเร็จ ในรูปแบบของความสุขต่างกันนะคะ ก็คือถ้าเราทิ้งอดีต เรื่องที่มันเศร้าๆ ไม่ต้องเก็บมาคิด ไม่ต้องมาย้ำคิดย้ำทำว่าเป็นเพราะอะไรเราถึงทำไม่ได้นะคะ เราอยู่กับปัจจุบัน รู้สึกกับปัจจุบัน เราใส่ชุดความคิดใหม่ๆเข้าไป เพื่อที่จะให้เราประสบความสำเร็จและเชื่อมั่นว่าเราทำได้ ให้มีสมาธิกับมันนะคะ ให้เรา ทิ้งทุกอย่างที่มันเป็นลบๆอะค่ะ ให้คิดบวกเข้าไว้นะคะ ฝึกคิดบวก การคิดบวกฝึกได้ แล้วก็รู้สึกได้ ทำได้วันละห้านาทีก็ได้ แบ่งเวลาวันละห้านาที สิบนาทีนะคะ ก่อนนอนกับตอนเช้าก็ได้ค่ะ ข้อที่สามก็คือ เราขาดการวางแผน คือเราคิดได้ เราเริ่มลงมือทำ แต่ว่าการลงมือทำนั้นไม่มีแผนที่จะไป เพราะว่าการทำทุกอย่างจะต้องมีการวางแผน และไม่ใช่แผนเดียว จะต้องมีแผนที่หนึ่ง แผนที่สอง แผนที่สาม ถ้าเราทำในรูปแบบที่หนึ่งแล้ว มันไปไม่ได้ เราจะต้องมีแผนรองรับว่าถ้าเกิดว่าเราเดินทางโดยรถยนต์ แล้วรถยนต์เกิดยางแตก เราจะไปยังไงต่อได้ หรือถ้าเกิดว่าไปทางเรือไม่มีเรือเราจะไปทางไหนได้ เราจะต้องมีวิธีการที่จะวางแผนไปยังจุดหมายปลายทางของเรา เราอยากจะไปนนทบุรี นนทบุรีไปทางไหนได้บ้าง ไปเรือก็ได้ นั่งรถยนต์ไปก็ได้ ขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้จากกรุงเทพใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการวางแผนนั้นจะต้องมีแผนสำรองเสมอ ข้อที่สี่ก็คือ เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ลึกๆในใจ คือทำมาทุกอย่างแล้ว แต่ว่าความรู้สึกในใจจริงๆแล้วลึกๆคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอก ฉันเป็นไปไม่ได้หรอก โอ้ยฉันผอมไม่ได้หรอก ฉันจะขาวได้ยังไง ฉันเกิดมาเป็นคนตัวดำ ใช่ไหมคะ คือคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นจิตใต้สำนึกลึกๆของเรา เสร็จถ้าเกิดว่าหนึ่งเรารู้จักที่จะยอมรับความจริงก่อนว่าเราเป็นแบบไหน และเราพร้อม เมื่อเรายอมรับแล้ว เราพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข และมีความสุขกับตัวตนจริงๆของตัวเอง เราคิดว่าเป็นไปได้ มันก็จะเป็นไปได้เมื่อเราลงมือทำให้มันเป็นไปได้ เพราะถ้าเราแค่คิดแล้วเราไม่ลงมือทำมันก็จะไม่มีวันเป็นไปได้ค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปยังชั้นสองของบ้านได้ เราต้องเริ่มก้าวจากบันไดขั้นที่หนึ่งก่อน ถ้าเราไม่ก้าวบันไดขั้นที่หนึ่ง อยู่ๆเราจะฉีกขาก้าวขึ้นไปถึงขั้นที่สามเลย มันทำไม่ได้ มันต้องไปทีละ step by step อันนี้เป็นข้อความเคล็ดลับดีๆนะคะ จากที่ครูบาอาจารย์ท่านได้แบ่งปันได้สอนมาและผู้บรรยายเองก็ได้ลองเอามาทำกับตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือว่าเราไม่เคยที่จะทำมัน ก็คือนั่นแหละค่ะ เราไม่ลงมือทำ คือคิดทำทุกอย่างมาตั้งแต่ข้อหนึ่งละ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ คิดได้วางแผนทุกอย่างเรียบร้อย ทุกอย่างดู perfect หมดเลย แต่สุดท้ายคือ เราไม่ คือเราทำแต่ว่าเราไม่ได้ทำอย่างจริงจัง และทำแล้วก็คือเมื่อท้อก็ล้มเลิก ไม่ ไม่จดจ่อ ไม่มุ่งมั่นกับมันนะคะ เราต้องทำไปให้สุดทาง ทำแล้วคือทุ่มสุดตัว พร้อมที่จะเสียสละบางอย่างเพื่อความสำเร็จนั้นที่เราต้องการนะคะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือ ก็เกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของ เอ่อ เชื่อในเรื่องของบุญนะคะ ของกรรมดี ก็คือ กรรมและกรรมดีบุญกุศลก็จะหนุนนำให้เราได้ประสบความสำเร็จ เราก็ต้องหมั่นสะสมบุญ ทานศีลภาวนาไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายของเราด้วยนะคะ ขออนุญาตแบ่งปันนะคะ ให้กับเพื่อนๆที่ได้เข้ามารับฟังนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะคะ คิดได้แล้วก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะเพื่อนๆ ทำไปให้สุดทางเลยค่ะ ไม่ต้องคิดว่ามันจะเสียเวลา เพราะระหว่างทางที่เราลงมือทำ เราจะเจอประสบการณ์ใหม่ๆ และวิธีการใหม่ๆ ที่จะทำให้เราต่อยอดไปยังจุดหมายของเราได้อย่างแน่นอน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขความสำเร็จประสบ แต่ความสุขพบเจอแต่ความดีนะคะ ผู้บรรยายอาจจะพูดไม่ไหลลื่นนะคะ เพราะว่าเป็นการพูดสดทุกครั้งเลย ไม่ ไม่ ไม่เขียนสคริปต์ เพราะว่าพูดจากความรู้สึกข้างใน เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เขียนเป็นสคริปต์ มันไม่ได้มาจากความรู้สึก มันต้องท่อง ขอบคุณมากๆที่มารับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ